เลือกออกรถในราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือจะเลือกรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ในราคาแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับบุ้งนะคะ บุ้งอยู่ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ ราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ วันนี้นะคะบุ้งเตรียมส่งมอบนะคะตัว XLS นะคะ ตัวนี้ให้กับลูกค้าอีกหนึ่งคันค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกชุดแต่งนะคะ เป็นชุดของ Victor นะคะ เริ่มจากด้านบนนะคะ ตรงฝากระโปรงหน้ารถนะคะ จะมีตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ ตัว Ranger นะคะ บนฝากระโปรงคันนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ กลมกลืนกับสีตัวรถนะคะ สร้างความโดดเด่นแล้วก็สร้างความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ มีไฟด้านบนนะคะ เป็นไฟทับทิมนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีส้มนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นแบบแรนดอมนะคะ เป็นตัวหนังสือ Ford ขนาดใหญ่นะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกสติกเกอร์ได้เลยนะคะ ว่าอยากจะเป็นสติกเกอร์สีอะไรนะคะ ส่วนกันชนด้านล่างนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้นะคะสามารถเอ่อเลือก มีติดไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เพิ่มขึ้นให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็สร้างความโดดเด่นให้กับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟนะคะ เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะสามารถเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ในกรณีที่เราอยู่ในที่มืดนะคะ ไฟก็จะติดให้เราอัตโนมัติ ถ้าอยู่ในที่สว่างไฟก็จะดับให้เราอัตโนมัติเช่นเดียวกันค่ะ และด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งทำงานอัจฉริยะเช่นเดียวกัน คือในกรณีที่เราหักพวงมาลัยไปทางซ้ายนะคะ ไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกทางด้านซ้ายก็จะทำงานนะคะ ถ้าเราหักพวงมาลัยไปทางด้านขวา ไฟตัดหมอกทางด้านขวาก็จะติดให้เช่นเดียวกันค่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ อ่า มุ้งลืมบอกไปตรงนี้มี ครอบไฟมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็สร้างความโดดเด่นให้กับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ อ่ามีครอบคิ้วล้อมาให้นะคะ ตรงนี้เป็นขนาด หก นิ้วนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าจะเป็นลายเรียบหรือว่าจะมีลวดลายนะคะ ด้านล่างนะคะเป็น ล้อแม็กนะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ตรงนี้เพิ่งเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยาง all terrain นะคะ แล้วก็แม็กก้านวายนะคะ สีดำเงานะคะ อันนี้สวยงามโดดเด่นมากๆเลยค่ะ ด้านข้างนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ แต่ตรงนี้ยังเป็นพับมืออยู่นะคะ และก็มีครอบเบ้ามือรองจับให้ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะสามารถช่วยกันรอยขูดขีดได้เป็นอย่างดีนะคะ มีคิ้วกันสาดให้ แล้วก็ติดตั้งแหลกหลังคาเพิ่มขึ้นมาให้นะคะ ลองมาดูในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านในของตัวรถนะคะ ตัวเริ่มต้นตัวนี้ XLS นะคะ ก็มาพร้อมกับเบาะหนังแล้วนะคะ แล้วก็มีพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ มีหน้าจอเรือนไมล์อยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบ นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ เอ่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ สิบ เอ่อ ขอโทษค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ให้ถึง สี่ โหมดเลยนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะจะเป็นฝาถังข้อฝาถังน้ำมันให้นะคะ ป้องกันรอยขูดขีดนะคะ เวลาเด็กปั๊มเติมน้ำมันได้เป็นอย่างดีค่ะ มี roll bar นะคะ แขนคู่มาให้นะคะ เป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ ตรงนี้ติดตั้งสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็เพิ่มความสวยงามนะคะ แล้วก็ดูดุดันเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เป็นไฟท้ายนะคะ แบบ แอล อี ดี ค่ะและด้านท้ายนะคะมีฝาครอบนะคะมาให้นะคะเป็นตัว เอฟ โอ อาร์ ดี ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดมาเพิ่มให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะแต่งราคานะคะออกรถแค่ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ กับราคาพิเศษเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้แบบนี้คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ถ้าท่านลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะที่จะออกรถ ฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ สามารถนะคะโทรมาปรึกษากับบุ้งได้ก่อนนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า ห้า สาม สอง เก้า สี่ สอง หรืออยากจะเข้ามาทดลองขับนะคะ เข้ามาพบกับบุ้งได้เลยนะคะ ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ ราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ วันนี้บุ้งขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ